กลายเป็นเรื่องตลกขำก้าขึ้นมาทันทีครับกับการเปิดตัวผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยในวันนี้นะครับซึ่งก็ ถือว่าเป็นล็อตสาม ของพรรคเพื่อไทยเขา ที่มันแหม่นะครับทำให้ทำให้สังคมพูดกันแซวกันไปอีกหลายวันนั่นคือการเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสส จังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยาคือฐานที่มั่นของท่านธรรมนัสจากพรรคกล้าธรรมเขาบางคนบอกนี่แหละคือ หัวหน้าพรรคตัวจริงว่ากันอย่างนั้น <laughs> นะครับพรรคเพื่อไทยส่งอดีตปปสครับเลขาธิการปปสปปสคือหน่วยงานไหนหน่วยงานปราบ ปราบยานะดี <laughs> หน่วยงานจับยาดี <laughs> ส่งอดีตเลขาปปสครับไปแข่งกับผู้กองธรรมนัสในเขตของผู้กองธรรมนัสเลยนะเขาว่ากันอย่างนั้น <laughs> นะไม่รู้ว่ามีนัยยะสำคัญทางการเมืองอย่างไหนอะไรยังไงไม่ทราบได้นะครับแต่เอาเป็นว่าคนขำกากเลยทีเดียว <laughs> คุณล่ะคิดเห็นยังไงครับกับการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยส่งอดีตเลขาปปส ไล่จับยาเนี่ยนะครับไปแข่งกับผู้กองธรรมนัสที่พะเยาครับแสดงความเห็นกันเข้ามา